สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันนะคะ กับงานรีวิวงานเสื้อนะคะ นอกจากเสื้อทีมแล้วนะคะ เราก็จะมีงานธงทีมด้วย งานเสื้องานธงงานหมวกนะคะ รวมไปถึงงานผ้ายันก็มีนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานพิมพ์ลายหลายๆประเภทนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ เหมือนกับทีมนี้นะคะ มาจากทีมงานของ คูโคตโปลิสนั่นเองนะคะ มาจากนี่ค่ะคูโคตโปลิสนะคะ งานวันนี้นะคะเป็นงานธงทีมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะคะ น่าจะเป็นตำรวจสถานีเอ่อคูคตหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีโลโก้มีชื่อทีมนะคะ มีชื่อทีมอยู่ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ เป็นโลโก้ของลูกค้าเองนะคะ และทางร้านเราก็มาผลิตเป็นธงทีมให้ค่ะสำหรับงานธงนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีเชือกนะคะ ทุกใบจะมีเชือกหมดเลย แล้วก็จะมีหัวเสานะคะ หัวเสาจะเป็นสีทองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกอันก็จะมีแบบนี้หมดเลยนะคะ รวมไปถึงงานพิมพ์นะคะ งานพิมพ์จะเป็นงานพิมพ์คุณภาพ แล้วก็จะเป็นงานเย็บแบบพิเศษนะคะ ที่เป็นงานเก็บขอบ เก็บขอบแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะเก็บขอบทั้งหมดเลย รวมไปถึงด้านล่างสุดนะคะ จะมีงานงานพู่ด้วย งานพู่ก็คืองานทำขอบนะคะ ให้เป็นธีมเดียวกับนี่งานเก็บขอบ ถ้าเก็บขอบเป็นสีทอง พู่ก็เลือกเป็นสีทองได้นะคะ หรือว่าจะอยากเปลี่ยนเป็นสีอื่น เอออย่างทีมนี้เขาก็จะเป็นส้มดำนะคะ อย่างทีมทีมทั่วไปถ้าชอบเอ่อให้ตรงกับธีมของสีของตัวเองนะคะ ก็สามารถสั่งได้ค่ะ เหมือนของทีมของคูโคตโพลิสนะคะ เขาก็จะสั่งมาเป็นสีส้มดำค่ะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นสีดำเป็นพู่แบบนี้นะคะ ส่วนการแพ็คนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งผืน หนึ่งผืนนะคะ หนึ่งผืนที่ได้ก็จะแพ็คกับหนึ่งถุงนั่นเองค่ะ และการใช้งานนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่ดูนะคะพรึบอืมพอพลิกด้านนะคะพลิกด้านก็ใช้ได้ทั้งสองด้านเลย เพราะฉะนั้นตอนเราถือแลกเปลี่ยนธงกันเนี่ย เราไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยเดี๋ยวจะหันกลับด้านกลับหัวหรือเปล่า เพราะว่าเราออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หรือว่าจะใส่แขวนที่รถก็ได้นะคะ ช่วงหลังๆนี้ลูกค้าก็นิยมมากเลย จะเป็นธงของโรงเรียนหรือว่าเป็นธงของบริษัทก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้แขวนได้แล้วก็ใช้เป็นธงแลกเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเรามาซูมดูงานใกล้ๆนะคะสำหรับงานโลโก้นะคะ อันนี้คือเข้าใกล้มากมากๆจริงๆนะคะ งานด้านใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเอ่อตัวโลโก้นะคะ ก็คมชัดมากเพราะว่าไฟล์เขาคมชัดอยู่แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะอ่ะโฟกัสนิดนึงอ่ะ อ่านว่าพลตะเวนสยามนะคะพลตะเวนสยามโลโก้สวยมากนะคะ งานจริงคมชัดมากๆเลย เพราะว่าโลโก้เขามาดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นงานที่เราพิมพ์ให้ก็จะร้อยคะแนนเช่นกันนะคะ ให้ลูกค้าให้มาร้อยคะแนนแล้วก็พิมพ์ได้ร้อยคะแนนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เพิ่มเติมมาก็คือมีชื่อข้อความเข้ามา เราก็ใส่ให้นะคะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีเล่นขอบ เล่นขอบสีดำนิดนึงนะคะ ขอบตรงนี้ก็เพิ่มความสวยงามนะคะ ก็จะเหมือนเป็นซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนั่นเองค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้านะคะ ชอบแบบไหนก็สามารถสั่งได้นะคะ งานจริงนะคะ สวยมากๆเลยนี่ให้ดูแบบไกลๆนะคะ เวลาเราแขวน หรือว่าเวลาเราแลกเปลี่ยนกันเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานธงทีมธงแลกเปลี่ยนธงบริษัทนะคะ ใครอยากได้นะคะก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าดูทีมนี้นะคะเป็นไอเดียได้เลยชอบสีส้มแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะคะ ส้มดำก็เท่มากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปจัดส่งก่อนนะคะ วันอาทิตย์เราก็ส่งได้นะคะสำหรับร้านสนามศุภนะคะ ขอแค่ลูกค้าสั่งมานะคะ ก็มาคุยกันได้ค่ะว่าอยากได้อยากได้ของวันไหนนะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยก็คืออยากได้ของวันไหนแล้วค่อยคุยกันว่าอยากได้แบบไหนดีไซน์แบบไหนนะคะ ก็มาคุยกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปส่งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ